นี่ก็เป็นความใฝ่ฝันผมในวัยเยาว์นะครับที่อยากจะเดินในสวนยางพารานะครับ ซึ่งก็เป็นเส้นทางที่จะไปอุทยานสระนางมโนรา ซึ่งเป็นเป้าหมายของสถานที่ที่เราอยากจะไปทัศนาในวันนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอากาศยามเช้าๆอยู่ค่อนข้างที่จะสดชื่นมากๆครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมกำลังจะพาทุกท่านเข้าสู่เขตอุทยานสระนางมโนรานะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่จะเข้าไปสู่สัมผัสกับธรรมชาติที่สดใสงดงามในบริเวณที่เป็น การเดินชมธรรมชาติแบบลึกๆนะครับ ในยามเช้านี้นะครับ ผมมั่นใจว่ามีเพียงมีเพียงผมคนเดียวครับ ที่เดินเข้ามาในเช้านี้ เพราะต้องการที่จะสูดอากาศออกซิเจนโดยที่ไม่ต้องไปแย่งใครนะครับ ต้องบอกว่าเวลาที่เราเพลียๆในวันทำงานเนี่ย ในวันหยุดๆถ้ามีโอกาส ผมก็จะเข้ามาเที่ยวชมในอุทยานที่มีน้ำตก มีป่าที่เป็นธรรมชาตินะครับ โดยอุทยานที่มีน้ำตกให้เราสามารถสัมผัสได้ไปวิทน้ำได้เนี่ย มันเป็นการสร้างชีวิตชีวาให้เป็นอย่างมากเลยนะครับ เวลาที่เหนื่อยหรือท้ออะไรมาเนี่ย พอได้เข้าป่าได้สูดออกซิเจนแบบเยอะๆเต็มปอดแบบเนี้ย คล้ายๆกับว่าจะทำให้เรามีพลังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในการที่จะก้าวเดินต่อไปในอนาคตนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยจะมีความเครียดหรือไม่มีความเครียด ผมว่าการได้เดินทางเข้าป่า ดูน้ำตก ดูนก ดูน้ำ ดูปลาในน้ำแบบเนี้ย มันสร้างความสุขให้เราได้อย่างดียิ่งเลยครับ ซึ่งถ้าเรามีพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆบ้านตัวเองเนี่ยได้เปรียบมาก แต่บางทีต้องเราต้องเดินทางข้ามจังหวัดไปหลายจังหวัดก็มีครับ เพราะ พื้นที่ที่เราอยู่ไม่มีน้ำตกไม่มีป่าที่เราอยากจะทำเนี่ยก็ต้องเดินทางไกล แต่ผมโชคดีครับ ช่วงนี้มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติน้ำตกแทบจะทุกวันนะครับ ผมก็ต้องแปลกใจพอสมควรหรืออาจจะมากเลยก็ได้นะครับ เพราะมีความเข้าใจและก็มั่นใจว่าบริเวณป่าแห่งนี้เนี่ยจะมีเพียงผมคนเดียวนะครับ แต่ผมก็เห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งครับ เดินอยู่ในป่าเนี่ย ถามว่าอยากจะทักไหม แต่ก็ไม่กล้าทักครับ เพราะโบราณท่านเคยบอกว่าเวลาเข้าป่าเนี่ย เห็นอะไรอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นนะครับ โดยเฉพาะจะเป็นภาพหญิงสาวเนี่ยอาจจะเป็นนางไม้ หรือนางเสียสมิงนะฮะ ร้ายเป็นร้ายมากกับนางเสียสมิงเนี่ย อาจจะปลอมแปลงตัวมาเพื่อจะหลอกล่อ เอาเราเป็นเหยื่อได้ เพราะนั้นอย่าทักนะครับ แต่ แต่ผมก็เป็นคนขี้สงสัยอ่ะ เห็นแล้วก็ต้องตามติด แต่ต้องตามดูห่างๆว่าสิ่งที่ผมเห็นนั้นมันเป็นอะไรนะครับ เป็นคนจริงๆเหมือนเราหรือเปล่าที่เข้ามา หรือว่าเป็นนางไม้นางเสือสมิงที่โบราณเขาว่ากันนะครับ เพื่อความปลอดภัย ต้องอยู่ห่างๆด้วยความอยากรู้อยากเห็นก็ต้องตามติดแบบห่างๆเหมือนกันนะครับโชคดีครับเรามีกล้องที่สามารถจับภาพไกลๆให้มาอยู่ใกล้ๆได้เพื่อจะได้ดูว่าจริงๆแล้วเธอใช่คนธรรมดาหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเห็นท่าไม่ดีเนี่ย เราเองก็คงจะต้องเดินออกจากป่าทันทีเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ ตรงที่ผมอยู่เนี่ย ยังไม่ลึกเท่าไหร่สามารถที่จะวิ่งไปขอความช่วยเหลือได้ถ้าหากมีเหตุสุดวิสัยอะไรต่างๆที่เราไม่ได้คาดคิดนะครับ แต่ถ้าเมื่อใดที่ เธอเข้าไปป่าลึกๆเนี่ยผมก็จะไม่ตามละนั่นคงไม่ใช่คนธรรมดาแล้วล่ะจำแรงมา เราก็มาดูใกล้ๆนะครับพอเรามาใกล้ปุ๊บเขาก็เดินห่างออกไปจากเรานะครับแล้วก็เดินเข้าไปในป่าลึกด้วยนะครับลึกจนผมต้องชั่งใจว่าจะตามไปดีหรือเปล่านะครับ เราจะตามต่อนะครับเพราะว่าความสงสัยเนี่ยมันมากกว่าความกลัวนะครับเลยต้องตามไปต่อไปก่อนนะครับเพราะว่า ยังอยู่ในเวรที่เรียกได้ว่ายังปลอดภัยอยู่นะครับก็ยังไม่ลึกเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้ก็มองเห็นเธออยู่ไกลๆครับยังไม่ไปไหนนะครับ เดี๋ยวสักพักเราก็จะสะกดรอยตามต่อไปแต่ตอนนี้ขออนุญาต เอาเท้าแช่น้ำก่อนนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ชอบมากๆเวลาเห็นน้ำตกเนี่ยชอบเอาเท้ามาแช่น้ำก็ทำแบบนี้แหละทุกครั้งที่ไปทุกทีที่ไปเนี่ยมันเหมือนว่าเราได้มาถึงน้ำตกแล้วถึงแบบสัมผัสได้แล้วด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลงเล่นเนี่ยเท้าแช่น้ำก็ยังดีนะครับ ธรรมดาธรรมดานี่แหละนะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ย การที่เราได้สัมผัสธรรมชาติแบบสัมผัสจริงๆอ่ะนะ คือในเมื่อมาแล้วเนี่ย นอกจากจะมองเห็นด้วยตาแล้วก็ต้องสัมผัสด้วยมือด้วยเท้า <laughs> ด้วยนี่แหละนะครับอ่ะไปต่อครับตามต่อเลยครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าทั้งมีความสุขทั้งตื่นเต้นนะครับที่ ได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่เราคาดไม่ถึงว่าจะเจอในเช้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครชอบน้ำตกชอบธรรมชาติที่นี่ปลอดภัยมากๆครับในยามเช้าๆที่อุทยานสระนางมโนรานะครับอยู่ที่ตำบลนบปริงอำเภอเมืองจังหวัดพังงามาเที่ยวชมได้ทุกวันครับเปิดตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาทุกวันนะครับ